갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간
สวัสดีครับเกษตรนภัส Channel วันนี้ผมก็จะพาท่านมาดูวิธีการเลี้ยงด้วงนะครับ ด้วงสาคูนะครับ ของคุณอ่อนศิริยานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่าเขาเลี้ยงยังไง ตามไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับซื้อจังไหนเนาะถามอีกตัวหนึง
ชื่อ ชื่อจริงออนศิริยา เหลาประเสริฐค่ะ
ครับ
ชื่อเล่นชื่ออ้อม
ครับ
ค่ะ
เลี้ยงได้ข้อมูลว่าเลี้ยงด้วงสาคูเนาะ
ค่ะ
เลี้ยงมาโดนยังครับ
เลี้ยงมาได้4 เดือนค่ะ
อ๋อ4 เดือน
ค่ะ
ต้นทุนนี่สูงบ่ครับเลี้ยงด้วง
ต้นทุนนี่ก็บ่สูงปานใดค่ะ พอไปพอมาได้
อืม อ๋อครับ ตลาดเป็นยังไงถามตลาดก่อน ตลาดตัดคือว่าเราไปขายไสไปส่งไสคนมาซื้ออิหยังประมาณนี้ครับ
อ๋อ ตลาดนี่ก็ขายตามหมู่บ้านค่ะ
อ๋อครับ
เพิ่นก็สั่งมื้อหนึ่งก็มื้อละ3 โล4 โล
อ๋อครับ
ค่ะ
แพงปานใดครับกิโลหนึ่ง
กิโล ตอนนี้ให้ลูกค้าเพิ่นรู้จักก่อนก็กิโลละ200ค่ะ
อ๋อกิโลละ200เนาะ
ค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ
ได้ไปเรียนรู้วิธีการเลี้ยงมาบ่ครับหรือจั่งใด
เรียนใน YouTube ค่ะ <laughs> ค่ะเบิ่งใน
อ๋อเรียนใน YouTube เนาะ
YouTube
อ๋อครับ
เบิ่งที่เพิ่นที่เพิ่นเลี้ยงก่อนแล้วก็ ศึกษาเบิ่งในเพิ่นถามเพิ่นเพิ่นก็ตอบ
อ๋อครับ
มา
ต้นทุนนี่ซื้อมาเริ่มแรกซื้อลงทุนซื้อมาหลายปานใดครับ
ต้นทุนซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มา50คู่ค่ะ
50คู่คู่จักบาท
คู่ละ10 บาทค่ะ
คู่10 15 บาทเนาะ
10 บาท
วัสดุนี่เราซื้อมาหยังแหน่ๆที่เราใช้ในการเลี้ยง
ก็มีมัน อาหารหมู
อาหารหมู
EM น้ำตาล กากน้ำตาล
ครับ อ๋อเราเลี้ยงใส่มาหยังครับ
ก็เลี้ยงใส่กะละมังเลยค่ะ
โอเคอะ
ค่ะ อันนี้เนาะ ขออนุญาตใส่ถุงมือค่ะ เวลาจุก
ครับ โอเคครับ
มันบ่ใส่ละมันก็สิติดมือมีกลิ่นอันนี้แน่หน่อย
อ๋อครับ
แต่ก็บ่ค่อยมีกลิ่นหลายปานใดดอก
อ๋อบ่ <laughs> บางคนว่าอู้ย่านนะเห็นด้วง
มันตะกี้
นั่นนะ
ก็ย้านเด้ค่ะเอาไปเอามาเลี้ยงมันก็ชิน
อ๋อครับ อ๋อครับเขากับชินเนาะคือว่าเขาอาจจะ
ค่ะ ค่ะชินอัน
อ๋อ
นี้กระจกขายออกเรื่อยๆค่ะนี่
อืม อันนี้เป็นอีหยังผสมหยังก่อนเนี่ยนะ
นี่จ้ะ อันนี้สิมีกากมะพร้าวเอ้ย
อืมกาบมะพร้าว
จ้ะ
ดูท่านผู้ชมดูผมไม่กลัวนะผม
มีมัน มีมัน
ค่ะ
กล้าจับ
มีมันมีกากมะพร้าว
โอ
มีมันมี
แล้ว
้
กาก
ก็
ครับ
มะพร้าวมีอาหาร
มีอาหารหมู อาหารหมู
อืม
หมูมีกาก
อันนี้
น้ำกากน้ำตาลมีเอ็ม
มีด้วงประมาณ 35 มื้อครับ
อันนี้จักมือครับ
35มื้อ
35ค่ะ
จักมือเขาจับขายได้
30ประมาณ30 ถึง35 มื้อครับ
30 35 วันจับขายเลย
ว่านี่ก็คือจับขายได้แม่นบ่
จับขาขายได้เลยครับ
แมนค่ะ
โอ้ครับ
อันนี้ก็ทยอยขายไปเรื่อยๆมื้อละ2โล3โลแน่แล้วแต่
อืม
ค่ะ
ลูกค้าสั่ง
ตามแต่ลูกค้าสั่ง
อ๋อครับ
ครับเขาก็จับขายไปเรื่อยๆ
มันก็สิหลายค่ะกะละมังหนึ่ง
อืมครับ
ค่ะ บ่น่ากลัวค่ะมันน่ารักดี
<laughs>
<laughs> น่ารักตัว
ครับ
ขายทางออนไลน์แน่
ค่ะ
ครับ
ขายในบ้านแน่ทอดขายแน่
ว่าตลาดออนไลน์นี่เฮาขายเฮาส่งเขาจั่งใดครับ
ส่งบ่พันไม่พันครับ
อ๋อ อันนี้คิดว่ามันสิได้ประมาณหลายปานใดครับถ้าเป็นน้ำหนักที่เฮาสิขายให้ลูกค้านะครับ
ประมาณ180ตัวหรือประมาณ180ตัวโลครับ
กิโลหนึ่งประมาณจักโตครับ
180ตัวครับ
180ตัว
180ตัวเนาะ
ประมาณนั้นครับ
อืม
ต่อ1กิโล
ดูน่ารักผู้ชมไม่น่ากลัวอย่างที่คิดหรอก
ก็เป็นตาย้านครับ
<laughs> ก็เบิ่งแล้วเขาบอกว่าฉาดก็เป็นตาย้านนะครับเออดู
ครับเป็นตาย้าน
บ่เป็นตาย้านค่ะน่ารักดี
เขาก็ น่ารักเนาะ
ส่งไปให้ลูกค้าหลายๆเพิ่นก็ว่าเออ
ครับ
สนใจค่ะนะ
ครับ อันนี้ก็คือจับขายได้เลยแม่นบ่ครับ
ครับผมมันพร้อมขาย
แม่นค่ะจับขายได้เลย
อืม
ก็คือขายไปเรื่อยแล้วก็เฮ็ดรุ่นใหม่ไปเรื่อยๆหลายรุ่น
อืมอันนี้เด้อครับคืออันนั้นข้างล่างเด้มีบ่คือบ่มีคือมีแต่ข้างบน
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
นี่ก็อันนี้ก็เป็นรุ่นของเขา
นี่รุ่น
อ
ก็
ของเขานี่ก็รุ่นหนึ่งของเขารุ่นหนึ่ง
๋อ
อันนี้ก็สิเป็นอีกรุ่นนึงเอ้ยอันนี้ก็รุ่นของเขาเนาะ
ของเขาไปเรื่อยๆครับตัวนี้รุ่นหนึ่งของเขาเฮ็ดหลายรุ่นครับ
อืม
เฮ็ดหลายรุ่นค่ะ
แล้วเขาก็ทยอยขายไปเรื่อย
อันนี้คือเอาเขาใหม่ค่ะเนี่ย
ครับอ๋อ
ๆนี่ครับ
นี่ค่ะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
แล้วเขาใหม่
อันนี้คือแม่พันธุ์ค่ะ
อ๋อ อันนี้คือแม่พันธุ์
ใช่แม่นค่ะ
ครับตัวนี้เป็นกะละมังฟัก
กะละมังฟัก
กะละมังฟักลูกน้อยมัน
อืม อุ้ยตัวเป็นจังซี่เนาะ
นี่ตัวแม
ค่รับผม
ป๊าด
ครับ ตัวนั้นก็อีกรุ่นหนึ่งไปอีกหลายรุ่น
อันนี้คือพ่อแม่พันธุ์
แม่นค่ะ
ครับ
ป๊าดเข้าใจเห็นเนาะครับเข้าใจเห็นเข้าใจเลี้ยงเข้าใจหารายได้
อันนี้คือตัวแม่
ต้
<laughs> เพิ่งเคย
นทุนมันต่ำครับเลี้ยงด้วง
ต้นทุนต่ำค่ะ
อ๋อครับเพิ่งเคยเห็นนะนี่อู
เลี้ยงด้วงต้นทุน
้แม่
อันนี้ตัวแม่ไหนๆ
มันต่ำ
ดูท่านผู้ชมเขาน่ารักจะตาย
อันนี้คือตัวผู้ค่ะ
อ๋อบอกครับ
ตัวผู้ตัวเมียค่ะ
อันนี้ตัวเมีย
ตัวเมีย
อ๋อเราจะดูจังไดครับหรือว่าตัวผู้ตัวเมีย
ดูง่วงมัน
มันจะมีง่วงค่ะ
ง่วงสั้นง่วงยาว
อ๋อง่วงสันง่วงเง่า
ค่ะ
ตัวผู้ง่วงจะสั้นกว่า
อืมท่านผู้ชมน่ารักมากเลย
ตัวคุณค่ะที่แก้ที่จะส่งลูกค้าค่ะตัวที่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
อ๋อครับ อันใดครับ
นี่ครับ
อ๋ออันนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่สิส่งลูกค้า
ครับครับที่ของลูกค้าครับ
แม่นค่ะอันนี้ที่ส่งลูกค้า
ครับ
อ๋อ
ครับเพิ่งออกใหม่
เพิ่ นจ้องไว้100โลไอ้100คู่ค่ะตัวนี้
อ๋อลอยคู
ครับครับ
ลอยคูอุ้ยท่านผู้ชมดูครับผมจะจับแล้วน่ารักไม่น่ากลัวเลย
เพิ่งแกะใหม่
อื
แกะใหม่ๆค่ะออกจากฟักใหม่ๆ
ม คู่จักบาทครับเนี่ย
ตอนนี้ขายอยู่คู่ละ8 บาทครับ
คู่ละ8บาทอืมอุ้ยอุ้ย
ครับผม
ว่าอันนี้คือเตรียมส่งมันบ่ครับ
ครับผม
นี่
ส่ง
ส่งทางไหนครับ
ตั้งไปรษณีย์ครับผม
ไปรษณีย์ค่ะ
อ๋อไปรษณีย์เอามันบ่ตายบ่ครับ
ว่าครับใส่ขวดแล้วก็เจาะใส่ไปรษณีย์
อ๋อ
อันนี้ก็สิอีกรุ่นหนึ่งค่ะตัวนี้
ครับ
ตัวนี้ก็ได้ประมาณ10 11คือ10 11วันนี่แหละครับตัวนี้
อันนี้สิเริ่มมีลูกแล้วค่ะ
มันมีลูกแล้วได้
อืม
ตัวนี้มีลูกน้อยค่ะแล้ว
10 11 วัน
ครับ
อันนี้คือลูกน้อย นี่ค่ะนี่ อันนี้เละ
ตัวนี้มีตัวน้อยๆน้อยๆ
ทำ ยกแห้งบ่ได้เพราะเขามีตัวน้อย
สอง
อ๋อครับอืมอันนี้จักมือครับ
นี่ค่ะ
10 มื้อครับ
ติดมือค่ะ
10 มืออ๋อก็เดี๋ยวขอโทษ
9 มื้อ 10 มื้อครับตัวนี้
ค่ะ
ครับ
ลูกเขา
ไปโดนอ๋อ
จะเริ่มนี่
เวลานั้นก็มาคัดใส่อีกตัวหนึ่ง
อืม
ตัวหน่อยกับคุณต่อตัวนี้กับขา
ครับ อันนี้เด้รุ่นเดียวกันบ่
ค่ะอันนี้รุ่นเดียวกันค่ะ
ครับพวกนี้รุ่นเดียวกัน
อ๋อ
มีอีกรุ่นหนึ่งข้างหลังกับมีอีกเป็นโทข้างหลัง
อืม ครับ
เลี้ยงตัวแบบท่ออะไรค่ะ
อ๋อครับอันนี้ได้หยัง
จิ้งหรีดครับตรงนี้เป็นจิ้งหรีด
อันนี้ค่ะ อันนี้พึ่งเก็บไว้บางหัน
เพิ่งขายไป ครับ
อ๋อครับ
ค่ะ
นี่ครับเป็นโต
อันนี้
อันนี้เลี้ยง
เลี้ยงใส่
ท่านผู้ชมเขา
เลี้ยงด้วงใน
ท่อค่ะ
จะเลี้ยง
ทอ
ในท่อด้วยนะครับจะมีท่อ
อันนี้มันบ่ปวดหลังบ่ปวดเอวค่ะก็เลย
จัดการง่าย
นี่ค่ะ
อืม
เวลาเขาจัดเป็นอาหารจัดการไปง่าย
นี่ใส่ท่อ
อืมครับ
นี่ อันนี้ก็สิมีลูกอันนี้เลี้ยงใส่ท่อนี่ลูกดกค่ะ
อ๋อครับ
ดูก้อยกะละมังอีกครับ
ดกกว่ากะละมังเห็นบ่
บ่
จับไปก็มีแต่ตัวดวง
อ๋อ
นี่ค่ะ
เราบ่ต้องยกให้ปวดหลัง
นี่ค่ะมีแต่ตัวดวงทั้งนั้นเลย
ครับ
ใส่ท่อเลี้ยงง่ายค่ะบ่ปวดหลัง
ครับ
บ่ต้องไปเสียเวลายกกะละมัง
อืม
ตัวนี้ก็ยังได้สัก
อันนี้จักมือบ่ครับ
อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งค่ะ
รออาทิตย์หนึ่ง ก็แล้วถ้าเราเก็บหมดแล้ววัสดุเก่านี่จั่งใดคือว่าเราก็ผสมลงไปใหม่เฮ็ดจั่งใดครับ
อาทิตย์ที่สอง ผสมลงไปใหม่ครับผสมแล้วก็เติมลงไปใหม่
อ๋อผสมลงไปใหม่อันนี้คือว่ารุ่นเดียวกันหมดเลยบ่ครับ
ครับรุ่นเดียวกันหมด
ค่ะ
อ๋อ ครับ เลี้ยงในท่อคือความแตกต่างกับเลี้ยงในกะละมังมันแตกต่างจั่งใดก็มันบ่ปวดเอวเรา
มันบ่ปวดหลังแล้วว่าเขาจะเห็นว่า
ค่ะมันบ่ปวดหลัง น้ำนาแห้งหรือ
น้ำมันจะหนาแห้งบ่แห้งน้ำแห้งไม่แห้งมันจะจัดการง่ายอาหารหมดบ่หมดนะครับ
อ๋อ อืม ครับ
มันจะเห็นเลยบ่ต้องไปยกขึ้นยกลงบ่อย
ครับ อันนั้นท่อว่างบ่
ตัวนี้เป็นมีหมูแต่ว่าหั้ง
มีหมูค่ะ
ก็บางแต่ขายหมดแล้วแหละครับ
หนูหยังอ๋อ
ขาย มันก็มีแหน่บ่หลาย
ก็มีอยู่แต่บ่หลายค่ะ
ครับก็จะเอาตัวก็สิเอาตัวนั้นมาเฮ็ด
หนูหยัง
หนูพุกนะครับ
อ๋อครับหนูพุกยังเหลืออยู่บ่
ครับก็สิเอา ยังมีอยู่ยังมีอยู่ครับ
มีอยู่
ไปเบิ่งหน่อยสนใจตัวนี้แหละ
แต่หนูนี่เลี้ยงมาปีกว่า2 ปีแล้ว แต่มันก็บ่ได้ขยายหลายเพราะว่า
หนูนี่ขายดีค่ะ
มันก็ขายดีอยู่แต่ครับแต่มัน
อืม
มืด
มันมืด
ครับ
หนูนี่ขายดีแต่ว่าไอ้ มันยากไง
มันใหญ่บ่ทันดอกครับ
อ๋อใหญ่บ่ทัน
บ่ทันลูกค้า
แต่ว่าผมบ่ได้ขยายไปหลาย
ความบ่ใหญ่บ่ทันต่อความต้องการของตลาดแม่นบ่ครับโอ้
ครับผม ใหญ่บ่ทันดอกแต่มัน
ท่านผู้ชมเรามาดูด้วงแล้วก็ได้มาดูหนูด้วยนะครับ ใหญ่บ่ทันตลาด
ถ้าให้ขายก็สิออกแค่ลูกค้าที่สั่งเทื่อละ5 โล10 โล
อืม
แต่ว่าได้สั่งหนูอยากขายนำแหน่มันเพาะไฟ
อันนี้อายุหลายปานใดครับ
ประมาณ
ประมาณ
เดือนกว่าๆ
เดือนกว่าๆเอ้าเขาก็เลี้ยงโดยอิหยังเกาะ
ให้กินไอ้
หลายอย่างครับ
หลายอย่างค่ะ
หญ้าเนเปียแหน่มันสำปะหลังแหน่ข้าวเปลือกแหน่หัวอาหารแหน่
อ๋อ ครับ
ครับสลับกันไป บ่ว่าบ่เน้นขุนให้มันใหญ่เร็วนะครับถ้าขุนด้วยหัวอาหารอย่างเดียวน่ะมันก็จะเปลือง
ครับ
มันสำปะหลังเอ้ยหญ้าเนเปียเอ้ยอ้อยเอ้ย ครับ เน้นไป
มีหยังให้เขากินเขาก็กิน
อ๋อครับ บ่มีฟางใส่เขาบ่ครับ
บ่ค่ะ ให้เขาอยู่ในนั้นก่อนเลย เวลาเขาผสมแล้วก็เอาฟางลงไปให้เขา
อ๋อ อันแม่พันธุ์สองตัวเลยบ่ครับ
แม่นเอ้ยจับตัวผู้ตัวเมียผสมกันค่ะ
อ๋อตัวผู้ตัวเมียอันนั้นตัวผู้เนาะ
ค่ะ
อันนี้ตัวเมีย มืดแม่บ่เห็น
<laughs> มันมืด
แต่ว่าอันนี้ท้องสิคลอดแล้ว
แม่นค่ะ
อ๋อ
ใกล้แล้วค่ะ เดี๋ยวเอาฟางให้เขาเขาก็ทำเป็นรังของเขาเลย
อ๋อครับ อันนี้แต่ละชั้นคือแม่นหมดเลยแม่นบ่ครับ
ครับผมครับผม
แม่นค่ะ
อ๋อ
ในระบบ มีด้วงทั้งหมดครับ
มีดวงทั้งหมดค่ะ
มีดวงทั้งหมดเลย
เป็นรุ่นเป็นรุ่นของเขา
อ๋ออันนี้คือว่าเราต้องคอยยกคอยหยังมันก็เสียเฮา
นี่แหละแค่ปวดหลัง
แม่นค่ะ
อ๋อครับเข้าใจแล้ว
ก็เลย ไปเปลี่ยนเป็นทอครับผม
ค่ะ
ครับ
ก็เลยไปเปลี่ยนใส่ทอ
อันนี้คือว่า อันนี้จกขายให้ลูกค้าหมดแล้วค่ะนี่
จกขายไปบ้างแล้ว
ค่ะมันก็เลยบ้าง
อ๋อมันก็เลยสิบ้างเนาะ
ก็เลยบางแน่เพราะว่า
ครับ
ลูกค้าสั่งมาก็ต้องเอาออกไปเรื่อย
จกขายไปบ้างแล้ว
อืม
ๆล้างท้องไว้ทาเพิ่นเพราะว่า
ครับ
ต้องเฮ็ดไว้แช่ฟีดไว้เรื่อยๆ
อันนี้ดีคือกัน
คือกันค่ะ
นี่คือกัน
อืม ก้อยๆให้เบิ่งสิว่าหลายๆหน่อย <laughs> ผู้เบิ่งผู้ชมเขาสิได้เห็นหลายๆ
ค่ะ
อืม
น่ารักนะคะ บ่เป็นตาย้านค่ะน่ารัก
ไม่ได้น่ากลัวไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับท่านผู้ชม
ขุน
ท่านผู้ชมเห็นอาจดูในบอกว่ากลัวน่ากลัวผมดูอุ้ยน่ารัก
มันต้องขุน
น่ารักน่าขโมยเอ้ยไม่ใช่น่ารักดีครับอุ้ยกัดด้วยนะครับผู้ชม
ครับกาด
ค่ะ
กัดด้วย
เป็นกำลังตัวนั้น
นี่ค่ะกำลังงามลูกดกทั้งนั้น
กำลังนั่นตัว เป็นสัตว์เลี้ยงที่มัน ต้นทุนบ่สูงครับ
ครับ
กับมันสำปะหลังกะโลละบาท2 บาท
ต้นทุน อืมครับ
ซื้ออยู่ร้านสำลีค่ะ
แล้วก็เลี้ยงใช้เวลาเลี้ยงบ่โดน
อืม ครับ
เดือนนึงก็35มื้อก็ได้ขายแล้ว
ครับ อันนี้คือพร้อมขายแล้วเนาะ
แม่นค่ะ อันนี้พร้อมขาย
จับขาย ไปหลายแล้วครับ
จับ
อืม
จับขายไปหลาย
ขายออกไปเรื่อยๆค่ะ
จับขายเรื่อยๆ
ขายตามออเดอร์เพิ่นสั่งมาก็จับขาย
ที่เขาก็มักซื้อไปใส่เบ็ด
อืม
ซื้อใส่เบ็ดเพิ่นว่ามันอยู่ได้โดนเพิ่นว่า
กิโล200เหรอครับ
กิโล200ค่ะแต่ทางอื่นเพิ่นขายกิโล250แต่อยากให้ลูกค้าเพิ่นรู้จัก
อืม อืม ครับ เป็นการแนะนำตลาดเนาะ
ค่ะต้องให้
อืม
เพราะว่าแถวบ้านเราเพิ่นบ่ทันได้รู้จักด้วงหลาย
แม่นครับ
เป็น สินค้าใหม่
เป็นสินค้าใหม่
อืม
ก็เลยเอาลองเลี้ยงเบิ่งค่ะผู้ใดสนใจ
ครับ ต้นทุนบ่หลายเนาะครับเนาะ
ต้นทุนบ่หลายค่ะต้นทุนต่ำ
อืมต้นทุนต่ำแต่ว่า
ง่ายต้นทุน
อาหารก็บ่แพงนำ
ครับ
ค่ะอาหารก็พอไปได้อยู่
ครับ
เราก็ใส่อย่างละน้อยเนาะ
ครับ
อาหารก็แค่ใส่3 ขีด อาหารมันแล้ว3
อืม
ขีดแล้วก็บักพร้าว
ครับ
กากมันก็ถ้วยหนึ่ง
อืม เราขายลูกค้าเราก็ขายสดๆแบบนี้แม่นบ่ครับ
แล้วแต่เพิ่นสั่งค่ะว่าสิเอา
ตัว
อ๋อ
แบบใด
สดก็มีแล้วก็เพิ่นจะให้ต้มก็มีทอดก็มีทั้ง
อ๋อ
ทอดก็มีค่ะค่ะตัวทอด
ตัวทอด มีตัวทอดครับผมทอดได้จะเป็นแบบนี้เวลาขายตัวทอด
อืมครับ อืมเออน่ากินมากเลย
ผมก็ขายตัวทอดนะครับ
กินดอกกิน มันก็บ่ค่อยมีกลิ่นปานใดดอกค่ะ
ครับ
ใส่ถุงมือก็ได้เด้อค่ะ
อืมโอเคครับก็เป็นจั่งใดครับรายได้ก็โอเคบ่ก็อยู่ได้บ่ครับอยู่ได้เนาะ
ค่ะก็พออยู่ได้ค่ะ
อ๋อต้นทุนมันก็บ่สูงเนาะครับเนาะ
ครับผมต้นทุนต่ำ
แม่นค่ะ
ต้นทุนบ่สูงแล้วก็ เลี้ยงได้ขายไวเนาะครับก็เพราะแค่30กว่ามื้อเนี่ยก็ถือว่าไวที่สุดเนาะครับในการที่ว่าได้ผลผลิตขายให้เรามีรายได้เนาะครับ
แม่นค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม จังใดกะมื้อนี้กะ ส่องเกษตรนักพัฒน์ Channel กะขอขอบคุณนะครับ ที่สละเวลามาให้ความรู้ข้อมูลกับผู้ใดที่เพิ่น สนใจเรื่องด้วงหยังก็ด้วงสาคูด้วง
ดวงสาคูดวงมะพร้าว
บัก ข้าวครับ ถ้าผู้ชมที่เพิ่นสนใจเพิ่นสิติดต่อมา ฝากเบอร์โทรให้เพิ่น
093
093
109
109
5055ค่ะ
5055ก็โทรมาสอบถามได้เนาะครับ เนาะ
ได้ค่ะ
ว่าพิกัดอยู่พิกัดบอกพิกัดเพิ่นแนว่าอยู่บ้านใดตำบลใดหยังประมาณนี้ครับ
พิกัดอยู่บ้านโนนสุข ตำบลหนองอียอ อำเภอสนมค่ะ โทรมาได้
ครับผม โทรมาสอบถามได้เนาะว่าถามมาบ่ถูกคือจังใดก็
โทรมาได้เลยค่ะจ้ะได้ค่ะ โทรมาเบอร์นี้แหละค่ะ
โทรมาสอบถามได้ครับเนาะถ้าสนใจก็เข้ามาเบิ่งเข้ามาสอบถามเนาะ
ค่ะ
ก็ จังใดก็มื้อนี้ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급한 나의 고백을.